สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของเวสต์แฮมนะครับพบกับวูฟแฮมป์ตันนะครับเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิตินะครับผมในแต่ละทีมกันนะครับมาดูฝั่งของเวสต์แฮมกันก่อนเลยนะครับเวสต์แฮมนะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับผมสำหรับเวสต์แฮมเจ้าบ้านนะครับส่วนวูฟแฮมป์ตันนะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าประตูนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะครับ ห้าประตูนะครับผมโอเค เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับ มาดูที่อันดับกับคะแนนนะครับเวสต์แฮมนะครับอยู่อันดับหกนะครับคะแนนสี่สิบสองนะครับเวสต์แฮมอันดับหกคะแนนสี่สิบสองนะครับโอเควูฟแฮมป์ตันนะครับอันดับแปดนะครับคะแนนสี่สิบนะครับผมอันดับแปดนะครับคะแนนสี่สิบนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของเวสต์แฮมนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งลูกนะผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะผมกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับผลการคำนวณคู่เวสต์แฮมพบกับวูฟแฮมป์ตันนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นต่ำนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับเวสต์แฮมนะครับมีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับมีอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้โปรแกรมก็วิเคราะห์ออกมาประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำไปเล่นต่ำนะครับผมแล้วก็เล่นที่เวสต์แฮมดีกว่านะครับตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะโอเคครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจทีเด็ดประจำทุกวันนะครับผมหรือว่าสนใจโปรแกรมตัวนี้เอาไปใช้เองนะครับผมก็ติดต่อขอรับได้นะครับผมแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมก็รับไปฟรีๆเลยครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ